มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป้ยเคลียร์ดราม่าย่าจ๋าไม่ยอมให้ซื้อช็อกโกแลตมาฝาก ก่อนหน้านี้นะคะ เกือบกลายเป็นประเด็นดราม่าไซส์ใหญ่โตค่ะ เมื่อนางร้ายหน้าสวย เป้ยปานวาดออกมาไลฟ์ผ่านทางช่อง TikTok จังหวะหนึ่งนะคะ น้องปาลินลูกสาวพูดขึ้นมาว่า หนูจะซื้อช็อกโกแลตให้คุณแม่ แต่ว่าย่าจ๋าบอกว่าไม่ให้ซื้อให้แม่ ตอนที่คุณย่ามารับลูกไปช้อปปิ้งและเจอช็อกโกแลตที่คุณแม่ชอบ แต่คุณย่าบอกว่าไม่ต้องซื้อให้แม่ ซึ่งเป้ยเองร้องฮะ พร้อมทั้งบอกลูกสาวว่าไม่เป็นไร ถ้าวันไหนเราไปเที่ยวด้วยกันสองคนค่อยซื้อก็ได้ ในคลิปเองเป้ยถอนหายใจ อึ้งกับคำพูดของลูกที่เธอได้ยิน ล่าสุดนะคะ 12 กรกฎาคม 2567 เป้ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องเหตุการณ์ไลฟ์ในวันนั้น เป้ยขอไม่ลง detail อะไรมาก เวลา 12 ปีที่เป้ยได้อยู่ในบ้านหลังนี้ คุณแม่ของคุณป๊อปดูแลเป้ยมาเป็นอย่างดี อย่างเวลาเป้ยชอบทานอะไรแม่ก็จะซื้อมาฝาก มาให้ตลอด ก็ขออธิบายตรงนี้ว่าตัวเป้ย และแม่ของคุณป๊อปเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เป้ยเคลียร์ดราม่าย่าจ๋าไม่ยอมให้ซื้อช็อกโกแลตมาฝาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ